สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford เก๋ Channel Ford พระประแดงนะคะ วันนี้เก๋นำเจ้ารถ Ranger ด้านหลังนะคะ เป็น Ranger XLT สี่ ประตู คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้ตกแต่งเป็นแบบไหนค่ะ รถที่เห็นนะคะเป็น Ranger นะคะ XLT สี่ ประตู เกียร์ออโต้หก speed นะคะ ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ มีเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด หก สีนะคะ สีที่เห็นเลยนะคะ ก็คือสีขาว ส่วนสีที่เหลือนะคะ ก็คือสีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวการตกแต่งเราไปดูกันเลยค่ะ ที่เห็นนะคะบนฝากระโปรงนะคะ คันนี้นะคะติดตั้งนะคะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะทำเป็นสี two-tone นะคะ ก็คือสีขาวตัดกับสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยโลโก้มามาแตงนะคะทำเป็นสีขาวนะคะ ในส่วนของตัวบนฝากระโปรงด้านข้างนะคะ ก็จะติดเป็นสติกเกอร์เรนเจอร์นะคะ อันนี้เป็นเพิ่มลูกเล่นนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ มาอยู่ในส่วนของตัวกระจังนะคะ กระจังของคันนี้นะคะ ติดเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ส่วนในตัวกระจังนะคะจะประกอบไปด้วยนะคะ เป็นกระจังสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ชิ้นใหญ่เลยนะคะ ก็จะมีตะแกรงนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะทำเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีตัวของไฟจิ๋วนะคะ เพิ่มแสงสว่างนะคะ ให้กับตัวกระจังนะคะ เพิ่มความโดดเด่นในตัวกระจังนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ แท้งกันแท้งกันกระแทกด้านล่างนะคะทำเป็นสีบอลเงินนะคะ แล้วก็ในในชุดนะคะก็จะเป็นตัวไฟซีนะคะ ชุดนี้จะเป็นไฟซีตัวเล็กนะคะ แล้วก็ส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ XLT นะคะ มีไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ แล้วก็ทำการย้ายให้มาอยู่ในชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟนะคะ โคมไฟรุ่น XLT นะคะ เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ติดตั้งนะคะ เป็นฝาครอบนะคะ เพิ่มกันรอยกันกระแทกนะคะ ให้กับตัวโคมไฟ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะ ติดเป็นคิ้วล้อนะคะ หก นิ้วนะคะ คันนี้ติดแบบมีหมุดให้กับรถคันนี้นะคะ แล้วก็ในตัวของคิ้วล้อก็มาพร้อมกับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ มาอยู่ในส่วนของแม็กและยางนะคะ เดิม XLT นะคะ เป็นแม็กสิบเจ็ดนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็กสิบหกนะคะ ลายดอกไม้นะคะ แล้วก็ส่วนไซส์ยางที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ยางเป็นของ Monster นะคะ เอ ที สาม นะคะ แล้วก็ในส่วนของแก้มข้างนะคะ แล้วก็ติดตั้งเป็นดำด้านนะคะ มาอยู่ในส่วนของตัวบนหลังคาเลยนะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งเป็นราวหลังคานะคะ สีดำด้านนะคะ แล้วก็ ตัวกันสาดก็มีให้ทั้ง สี่ ประตูนะคะ ฟิล์มนะคะ ฟิล์มเป็นติดตั้งให้นะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะคะ ส่วนเบ้ารองมือนะคะกันรอยกันกระแทกเราก็มีให้นะคะ มาอยู่ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์นะคะ มีลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะออกแบบตัวสติกเกอร์ก็สามารถทำให้ได้นะคะ ในส่วนของตัวคันนี้นะคะ ติดตั้งเป็นสติกเกอร์นะคะ Ranger นะคะ ตัดด้วยตัวอักษร Wildtrak เป็นสีแดงนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของฝาครอบฝาถังน้ำมันนะคะ กันรอยกันกระแทก แล้วก็มาอยู่ในส่วนของตัว roll bar นะคะ roll bar คันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะ เป็น roll bar เหล็กแขนยาวนะคะของ Outlander นะคะ เพิ่มความแข็งแรงแข็งแกร่งให้กับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันค่ะ มาอยู่ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ที่เราติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นฝาครอบไฟท้ายนะคะ กันรอยกันกระแทกนะคะ มาอยู่ในส่วนของฝาท้ายเลยนะคะ คันนี้ติดตั้งนะคะ เป็นกาบนะคะ ชิ้นใหญ่เลยนะคะ ก็ทำเป็นสี two-tone นะคะ ก็คือ ตัวอักษร F O R D นะคะ ก็เป็นสีขาวนะคะ คันนี้ตัวอักษรก็จะเป็นตัวอักษรใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ครอบตรง โลโก้ของ Ford นะคะ แล้วก็มาอยู่ในส่วนของพื้นปูกระบะนะคะ พื้นปูกระบะเราติดตั้งให้นะคะ เป็นพื้นปูกระบะของ Ford เลยค่ะ แล้วก็มาอยู่ในส่วนของตัวกันชนนะคะ เดิม เอ็กซ์ แอล ที มีกันชนมาให้แล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนนะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถโดยการ เปลี่ยนเป็น กันชนเหล็กนะคะของ Outlander นะคะ รุ่นแขนโอบนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงทั้งสองข้าง แล้วก็เป็นไฟส่องกรอบป้ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ เดิม เอ็กซ์ แอล ที มีเซ็นเซอร์มาแล้วนะคะ เราก็ทำการย้ายให้มาอยู่ใน ชุดกันชน ชุดกันชนเหล็กนะคะของ Outlander นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าติดตั้งอะไรบ้างค่ะ เรามาอยู่ในเรามาอยู่ในส่วนของภายในห้องโดยสารรุ่น เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเป็นหน้าจอนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ แปด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี นะคะ มีให้ สอง จุดนะคะ แล้วก็ช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ มีให้ หนึ่ง จุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ อย่าลืมนะคะ Ford ให้พวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ช่วยเรื่องในการผ่อนแรงนะคะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะเพิ่มระบบลอมเข้ามานะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคันนี้ก็จะมีเรื่อง Cruise Control นะคะ Cruise Control สามารถลดการเมื่อยล้านะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้ เวลาลูกค้าเดินทางไกลนะคะ แล้วก็ส่วนของตัวกุญแจนะคะ เป็นรีโมททั้งสองดอกเลยค่ะ ก็จบการรีวิวนะคะ รอบคันนะคะของ เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูคันนี้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจในตัวการตกแต่งนะคะ หรือจะปรึกษานะคะ สามารถโทรหาเกดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของตัวเพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจ Ford ป้ายแดงโปรแรง byNK ช่องเพจก็จะมีการอัปเดตเรื่องโปรโมชั่นนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของช่อง YouTube นะคะ Ford เก๋ Channel นะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เก๋จะพามารีวิวนะคะ เป็น Ranger Cab หรือ สี่ ประตู หรือจะเป็นรุ่น Everest นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก๋ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ